มีแต้มบ่ ปาดพี่น้อง สวดเลยครับผม เสียงตะกี้นี่ นี่พี่น้องปาดกลางวันกลางวันพี่น้อง กลางวันกลางมาด้วยกันครับผม นี่ครับอุ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องกุ้งนี่ครับนี่ครับ อ้อยต่อยเลยพี่น้อง หลังแรกเลยนี่ครับผม หลังแรกเลยพี่น้อง สูตรเด็ดครับผมเขาดีครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งตอนเทน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมมาเบิ้งน้ำกันครับผม มื้อนี้สิพามาใส่กุ้งครับผมสิพามาดักกุ้งครับ ดักโดยมุงดักกุ้งแล้วครับพี่น้องเนาะ ล่าสุดที่ดักไปก็หมานอยู่ครับผม ถือว่าหมานถือว่า ได้หลายเลยเหรอครับ มือแรกใส่3หลังพี่น้องอู้ได้กุ้งเป็นกิโลพี่น้อง ยามครับผมมือที่2เลยมาใส่อีก5-6หลัง ก็ได้ซ้ำมือแรกพี่น้องประมาณกิโลนึงนี่แหละครับ จะถือว่าได้อยู่ได้กินครับผม มือที่2ก็ต้องได้หน่อยกว่ามือแรกนะพี่น้องเนาะ ก็ผ่านไปประมาณ อาทิตย์กว่าๆ2อาทิตย์ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้วพี่น้อง ก็เลย มาดักใหม่ครับผม คิดว่ากุ้งขนาดสีใหญ่แล้วก็กุ้งไม่ขนาดสีเขามาแล้วครับผม นี่ครับมุง อุปกรณ์เท่าครับพี่น้อง มื่อนี้หิดัก3หลังครับผม นี่ครับเหยื่อสูตรเก่าเด้อพี่น้องเหยื่อ อาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับแล้วก็ห้ำพี่น้อง แล้วก็ สำคัญคือน้ำพี่น้อง น้ำเขาห้ามใส่น้ำคลอรีนห้ามใส่น้ำประปาเด็ดขาดเด้อครับเด้อ ถ้าสิดีคือใส่น้ำห่วยน้ำธรรมชาติเลยครับผม กุ้งสิบ่ได้ระแวงเนาะครับเนาะ ลืมบอกตัวละพี่น้อง ตอนนี้ ประมาณ8 โมงนะครับเด้อ สิล่อง เปลี่ยนเป็นดักกลางวันพี่น้อง หลังจากที่เขาดักกลางคืนเนาะครับก็หมานครับก็สิล่องดักกลางวันให้พี่น้องล่องเบิ่งครับผม นี่พี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวมารับชมน้ำกันต่อครับ หมองที่เขาสีใส่นะครับพี่น้องเขาสีใส่เทคนิคพี่น้องสีใส่หมองตื่นๆเด้อพี่น้อง เพราะว่ากุ้งนี่สีอยู่บ่เลิกครับ กุ้งสีอาศัยอยู่น้ำตื้นๆพี่น้อง ล่องเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับหมองน้ำเลิกๆบ่ได้ครับผม โอเคครับมาลุยน้ำกันครับผม มารับชมน้ำกันหลังแรกครับผม จมอยู่ครับพี่น้อง หาใบไม้ปกจังน้อยครับผม โอเคครับ หลังแรกเรียบร้อยครับพี่น้อง เขาเน้นใส่หมองตื้นๆพี่น้องหมองเลิกเข้าบ่ใส่ครับผม เพราะว่ากุ้งสิบ่อยู่น้ำเลิกเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง บังซื้อได้พี่น้องอันนี้บ่ได้อีหยังนะครับบัง ห่มบังแดดให้นี่ซื้อครับ บังขโมยครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม ดักกุ้ง3หลังครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงครับ เดี๋ยวประมาณจัก บ่าย 4-5 โมงพี่น้อง เดี๋ยวมาหยาดมาลุ้นน้ำกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงแลงพี่น้อง ก็สิพามายามกุ้งแล้วครับเนาะหลังจากเมื่อเช้า8 โมงครับผมเฮามาดักกุ้งไว้ครับผม3หลัง ไม้เก่าไม้เดิมเฮาเลยพี่น้องไม้ที่เฮาหมานคักๆนี่แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมมาลุ้นมารับชมครับว่าสิหมานบ่ สิแนวกินแรงบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูหลังแหลมกันครับผม มีแต้มบ่ ปาดพี่น้อง สวดเลยครับผม เสียงตะกี้นี่ นี่พี่น้องปาดกลางวันกลางวันพี่น้อง กลางวันกลางมาด้วยกันครับผม นี่ครับพี่น้องบุ้ย ผลการดักกลางวันได้นี่พี่น้อง คักขนาดเลยครับผม สุดยอดอยู่ครับผม กลางวันบ่แพ้กลางคืนพี่น้องนี่ครับ หลังแรกกับมาเลยครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งน้ำกันครับ หมานครับพี่น้อง กลางวันกับหมานคือกันครับผม นี่ครับอุ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องกุ้งนี่ครับนี่ครับ อ้อยต่อยเลยพี่น้อง หลังแรกเลยนี่ครับผม หลังแรกเลยพี่น้อง สูตรเด็ดครับผมเขาดีครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งต่อเทน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผมมาเบิ้งน้ำกันครับผม เดี๋ยวมาเทเบิ้งน้ำกันครับผมชัดๆเลยครับพี่น้อง งามขนาดเลยครับ นี่ครับพี่น้องบุ้ย ขาวจานพานเลยครับผม นี่พี่น้อง หลังแรกนะครับทั้งโดดออกพี่น้อง นี่ครับ พาด ทั้งโดดออกถัง หลังแรกครับ นี่ครับพี่น้อง หลังแรกครับผม หลังแรกก็ได้ก้อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสองหลังครับผม มาเบิ่งหลังที่สองกันครับ เห็นกุ้งหลังแรกก็สะออนแฮงพี่น้อง แบบนี้ก็มันแหละครับพี่น้อง กลางวันกลางคืนก็บ่แพ้กันเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้กันครับผม มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ครับผม มีอยู่ มีอยู่ แบบนึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหุบมุ้งให้เบิ่งครับผม มุ้งเก่าแล้วครับ ชำรุดตามอายุการใช้งานครับผม มีอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง หลังนี้บ่ปานใดครับ ได้อยู่ครับ โอเคครับผม หลังนี้บ่เทให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้ปานใด หลังสุดท้ายครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ หลังสุดท้ายครับ มันมาคือหลังแรกเลยเด้อ หมานอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ได้การอยู่ นั่น นั่น ทู เอาเรื่องพี่น้อง นั่นครับผม นี่พี่น้อง ทั้งออก <laughs> มุ้งเก่าครับผม นี่ครับผม หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ
หลังสุดท้ายกับหมานพี่น้องนะครับผม ได้อยู่ครับ สามหลังพี่น้อง นี่แจ่วนี่พี่น้อง นี่ครับผม งามๆเลยครับผม กุ้งมีตัวงามๆขาวๆครับผม เดี๋ยวเทให้เบิ่งนำกันครับผม
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเทให้เบิ่งนำกันครับผม <coughs> พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม สามหลัง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวดึงถุงเหยื่อออกมาก่อน นี่ครับ อู้ บ่หน่อยพี่น้อง หลังนี้ก็บ่หน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง อู้ สะออนครับผม พุ้นนะ ได้การอยู่ครับ
เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง
สรุปผลงานครับผม ดักกุ้งสามหลังเนาะครับเนาะ ดักกลางวันพี่น้อง ดัก 8 โมงมายาม 4 โมงแลงครับผม ก็ถือว่าหมานครับผม เยี่ยมเลยครับ ก็ถือว่าหมานพอๆกันกับกลางคืนครับผม อาจสิได้หน่อยกว่าเนาะครับเนาะ จักหน่อยอยู่ แต่ก็ถือว่าหมานครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับ ผู้ใดสะดวกดักกลางวันก็ดักกลางวันพี่น้อง สะดวกกลางคืนก็กลางคืนเนาะครับเนาะ ผมก็ทดลองให้เบิ่งครับ ทั้งกลางวันกลางคืนพี่น้อง ก็ถือว่าได้ผลทั้งกลางวันกลางคืนครับ มีผลนิดหน่อยครับผม ในความรู้สึกผมเด้อพี่น้อง มีผลนิดหน่อย ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม